สวัสดีครับผม วันนี้เราจะมาจัดสเปคในงบ 25,000 กับ Ryzen 5 กันนะครับผม แล้วนี้ผมจะมาจัดสเปคในเว็บของ Notebook Spec นะครับผม โอเคนะครับผม เราก็จะมา CPU นะผมจะเป็น AMD Ryzen 5 นะครับผม เป็น Ryzen 5 1600X ตัวนี้นะครับผม ส่วนเมนบอร์ดนะครับผม ผมจะเลือกเป็นของ MSI B350M Gaming Pro นะครับผม การ์ดจอนะครับผม ผมจะเป็นของ NVIDIA Series 1000 นะครับผม เป็นของ INNO3D นะ ผมจะเลือกเป็นนี่ครับผม INNO3D GTX 1060 3 GB นะครับผม Memory หรือ RAM นะครับผม ผมจะเลือกเป็น8 GB นะครับผม 1 ตัวนะ ก็จะเป็น ตัวนี้ครับผม BLACKBERRY DDR4 8 GB บัส 2004 นะครับผม Hard Disk ผมจะเลือกเป็น1 TB ของ WD Blue นะครับผม ส่วน Power Supply ผมจะเลือกเป็นของ TSUNAMI Black Strom 550 วัตต์ตัวนี้นะครับผม โอเคนะผม ต่อไปเป็นเคสนะผม ผมจะเลือกเป็นของ AERO COOL นะผมเป็น AERO COOL CS-1101 Black นะครับผม ตอนนี้ครับผมราคารวมก็อยู่ที่ 25,120 บาทนะครับผม ซึ่งเราจะมาทวนสเปคกันอีกครั้งนะผมก็จะเป็น CPU Ryzen 5 1600X นะครับ แล้วก็ผม เมนบอร์ดเป็น MSI B350M Gaming Pro นะครับผม การ์ดจอเป็น INNO3D GTX 1060 3 GB นะครับผม แรมเป็น BLACKBERRY 8 GB 1 ตัว บัส 2004 นะครับ Hard Disk เป็นของ WD Blue 1 TB นะครับผม Power Supply เป็น TSUNAMI Black Strom 550 วัตต์นะครับผม ส่วนเคสเนี่ยเป็นของ AERO COOL CS-1101 Black นะครับผม แล้วก็ CPU Ryzen ตัวนี้นะครับผม จะมีความเร็วอยู่ที่ 3.6 GHz นะผม บูสต์สูงสุดได้ถึง 4 GHz กันเลยทีเดียว ครับมีทั้งหมด 6 core 12 thread นะผม ก็เยอะมากนะ เพียงพอแน่นอนสำหรับการใช้งาน ในสเปคนี้จะใช้งานเล่นเกม ตัดต่อ render งานอะไรก็ได้นะผม โอเคนะผม ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันนะผม มีอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ